บุญแล้วเด้อ
เอาเปล่าเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวไป
เร็วเร็วเร็วกว่านั้น เอา ออกไป
ฮัลโหลจ้าแนน ว่าไง กิน KFC เลยบ่ โอ้แป๊บนึงเด้อกัน เฮ้ย
บ้า
แนนโทรมาชวนกิน KFC ว่ะของใดดี
มึงต้องไปเพื่อน เดทแรกของมึง
มันสิดีบ่
ดีห้ามพลาด นี่ล่ะสเต็ปที่2ของเรา ผ่าตัดแบบมือ
วัด เมียงโทรมา ฟ้าวเว้าเด้อมึง กูฟ้าวเก็บผัก เร็วๆเด้อ
ฮัลโหลจ้า งามบ่
จำได้บ่ ว่ามื้อนี้เฮามีนัดหยังกัน ก็นัดเฮานั่นเด้ไปกิน KFC นั่นแหม
KFC บ่
อีห่ามึงเอ้ย หาแต่แนวเสียเงินให้กู
บ่กินบ่
บ่ค่อยอยากปานใด
แซ่บเด้ กินรอด
กูคือเสียดายเงิน400กูแท้วะ
เอามือแหม
ฮะ
ใส่มือ
มันสิคือบ่ล่ะ
เออ เห็นมั้ยเนี่ยเขาเห็นกันหมดนั่นแหละ นั่นละ กินนี่แล้ว ไปเบื้องหนังบอก
อีปอบมึง ได้คืบสิเอาศอก
ต้องอยู่เบื้องหนังไงอย่างล่ะ
แน่นอยากเบิ่ง หนังผี
หนังผีเลยบ่
ไม่มีผู้ใดตายย้อนหนังผีหรอก กินเข้าไปฮะ
อันนี้เขาเอื้อมายังไง
เป็นไฟ
ยังก่อน
เป็นไฟ
ไวไฟ
มันทอด